Fifty with Meow สวัสดีค่ะ เหมียวเองนะ คนที่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำตอนอายุ ห้าสิบ เนาะ ตอนนี้เกษียณมาได้ปีครึ่งแล้วค่ะ อ่า วันนี้มีข่าวร้ายนะ มีข่าวร้ายจะมาบอกเพื่อนๆเนาะ อ่า เกี่ยวกับช่องเรานี่แหละ <laughs> ก็ เอ่อ หายไปอึ้งไปพักหนึ่งเนาะ ไปคิดไปตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อกับช่องดี อ่า ก็ อ่า หลังจากที่เราได้ อ่า ผู้ติดตามเนาะ ครบ หนึ่งพัน อ่า ครบ หนึ่งพัน อ่า subscribe เนาะ ก็คือคนติดตามถึง หนึ่งพัน คน อ่า แล้วทีเนี้ยก็ทาง YouTube เขาก็ให้โอกาสที่เราจะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ สร้างรายได้เนาะ แต่พอเรา อ่า เขาส่ง ส่งอีเมลมาแหละ มาให้เรายืนยันตัวตนเนาะ การยืนยันตัวตนก็จะมีการถ่ายรูปบัตรประชาชนอะไรพวกอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ อ่า ให้ข้อมูลส่วนตัว แต่จริงๆ ข้อมูลส่วนตัวมัน มันเคยมีอีเมลมาก่อนหน้ารอบ รอบหนึ่งแล้วเนาะ เราก็กรอกไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่ามันผิดพลาดประการไหนเนาะ เออ ก็คือ อ่า ปรากฏว่าก็คือไม่อนุมัติยืนยันตัวตนไม่ผ่านนั่นเอง อาจจะเกิดจากการที่ อ่า บัตรนะ บัตรประชาชนอะ เออ บัตรประชาชนมันจะมีความ อ่า ลายน้ำอะ เออ วาววาวอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีแสงสะท้อน แต่วันนั้นนะคือยอมรับว่า ว่าเราถ่ายแบบตั้งใจมากๆ เราตั้งใจเรากลัวเหมือนกันว่ามัน มันจะมีความวาวความอะไร ก็เลยไม่แน่ใจว่าเกิดผิดพลาดตรงไหน อ่า ก็สรุปว่าเรา อ่า อ่า เขาไม่อนุมัติเนาะ ก็คือ YouTube ไม่อนุมัติในการสร้างรายได้นั่นเอง อ่า เสร็จแล้วก็ อ่า เขาไม่ได้แบบเหมือน ไม่ได้มี ไม่ให้มีโอกาสที่จะ อ่า ยืนยันตัวตนซ้ำอ่ะ เออ มันเป็นนโยบายของเขา แล้วเราพยายามที่จะติดต่อ พยายามที่จะหาวิธีแก้ไขหรืออะไร มัน มันก็ อ่า ลองทำหลายๆอย่างแล้วเนาะ แล้วมันติดติดขัดขัด เราก็เลย คือเหมือนเรา เครียดๆอ่ะ เออ เราก็แบบเหมือนสเตรสอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกว่า อืม เอายังไงต่อดีนะ ก็คือ อ่า เราจะทำช่องใหม่เหรอ เออ ทิ้งช่องเก่าเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย มันกว่าเรา กว่าเราจะทำช่องนี้มาได้อะ เออ เจ็ด เจ็ดเดือนน่ะ แล้วเราก็มานั่ง นั่งว่า หรือเราจะไม่ทำต่อ หรือจะยังไง คือ คือ ณ ณ ณ วันนั้นน่ะเนาะ ณ วันนั้นมัน มัน มัน มันก็ท้ออ่ะ เออ มันก็เสียใจแล้วมันก็ท้อ เพราะว่าเราก็ตั้งใจ แต่พอเรามานั่ง นั่งคิด นั่งทบทวนเนาะว่าเราทำช่อง เราทำช่องเนี้ยเพื่ออะไรนะ เพราะอะไรเนาะ ก็เหตุผลก็คือหนึ่งเราอยากที่จะหากิจกรรมทำ เออ หากิจกรรมทำให้ตัวเองมันยุ่ง เออ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบว่า <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้วมัน มัน มันจะบ้า มันจะฟุ้งซ่านเนาะ เออ แล้วก็ เออ เราก็ ได้ทำกิจกรรมได้ทำช่องได้ได้หาความรู้ด้วยเพราะอย่างบางบางครั้งที่เราทำบางคลิปเนาะเราจำเป็นที่จะต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมด้วยอะไรด้วยเนาะเสร็จแล้วเราก็ อยากที่จะ แชร์ประสบการณ์เนาะอยากที่จะแชร์ประสบการณ์อยากที่แชร์ ความรู้อะไรพวกต่างๆที่เรามีอ่ะเออให้ให้กับคนอื่นๆเนาะเราอยากที่จะให้ เอาจริงๆคืออยากให้คนไทยอ่ะมาใส่ใจเนาะหันมาใส่ใจเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินการจัดการเรื่องการเงินของตัวเองเนาะมันไม่ใช่ว่า เรื่องการเงินอะไรพวกอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องของคนรวยเนาะจริงๆแล้ว คนจนคนรวยยิ่ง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 เราไม่ค่อยมีเรายิ่งต้องควบคุมและดูแลเนาะเราต้องควบคุมแล้วก็รักษาเงินของเราให้มากที่สุดแล้วก็เออเราก็ได้มาแชร์ได้มา อ่าให้ความรู้คนอื่นเนาะแล้วบางครั้งเราก็ได้เราก็ได้รับกลับด้วยเออบางคนเขาก็แนะนำมีแชร์ประสบการณ์กลับมาด้วยแล้วก็เราก็อยากที่จะพูดคุยพูดคุยกับเพื่อนวัยวัยวัยเดียวกันอ่ะเออวัยห้าสิบอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะมีอะไรที่แบบว่าเราเรา เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ที่ผ่านมาเหมือนเหมือนกันแล้วก็ความคิดความอ่านของคนอายุห้าสิบก็เหมือนหาเพื่อนเออเหมือนหาเพื่อนในวัยเราเงี้ยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันก็โอเคแล้วนะแค่เนี้ยแล้วหนึ่งนะ ถ้าเราไม่จำถ้าเราไม่ได้ไปมุ่งเน้นเรื่องการสร้างรายได้แล้วด้วยอ่ะ มันทำให้เรามีอิสระมากขึ้นเออเราเราไม่รู้ไม่รู้สึกไปกดดันกับตรงนั้นอ่ะเออเออก็คือทำด้วยใจแบบบริสุทธิ์จริงๆไปทำด้วยใจรักทำด้วยใจที่อยากที่จะพูดที่จะคุยที่จะสื่อสารให้กับเพื่อนๆเราก็เลยว่าอืมโอเคก็ทำต่อ เออจะปิดทำไมแล้วก็ ถามว่า เราคิดที่อยากจะได้เงินไหมเราก็อยากได้นะแต่ถามว่า ถ้าเราจะต้องไปหาวิธีการหรืออาจจะต้องไปเปิดช่องใหม่อย่างเงี้ยเรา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 ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นเนาะเราก็รู้สึก happy happy กับช่องนี้ happy กับเพื่อนๆทุกคนเนาะเออเราคิดว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ทำต่อ เราเวลาเรานั่งตอบคอมเมนต์น่ะเรารู้สึกผูกพันกับทุกคนน่ะเราอ่านเรื่องราวของแต่ละคนน่ะถ้าเกิดเราไม่ทำต่อมันเหมือนมันเราทิ้งเพื่อนอะ <laughs> เราก็ตัดสินใจว่า <laughs> ฉันก็จะทำต่อไปนี่แหละเธอจ๋าเขาไม่ให้ตังค์ฉันก็ไม่เป็นไรจะก็ทำด้วยแบบว่าสนุกได้พูดได้คุยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันแล้วมันก็ไม่เก็บกดเอ้ยไม่ใช่แล้วมันก็ไม่เครียดด้วยนะเออพอไม่มีเรื่องเงินเรื่องทองมาน่ะฉันก็ทำไปแต่ทีเนี้ยก็คือว่า พอช่องอ่ะมัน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 ไม่ได้สร้างรายได้แล้วเนาะเราเราไม่แน่ใจว่า YouTube อ่ะเขาอาจจะไม่ค่อยโปรโมทไม่ค่อยโปรโมทช่องของเราเท่าไหร่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใครที่กด ติดตามเราแล้วเนาะก็อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าเรามีคลิปใหม่ๆอ่ะกระดิ่งมันก็จะเออแจ้งเตือนไปกับเพื่อนๆทุกคนเนาะก็จะได้ไม่พลาดคลิปของเรานั่นเองเออวันนี้ก็จะมาแบบเหมือนเหมือนมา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 เล่าให้ฟังอะเออเมื่อวานจริงๆเมื่อวานนี้ก็อยากจะอัดคลิปนะแต่ว่า มันเมื่อวานทำใจได้แล้วแหละเออจริงๆเมื่อวานก็ทำใจได้แล้วแต่เพียงแต่ว่าเมื่อวานมันมันยังแบบอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงนะ <laughs> เออนั่นแหละก็เลยว่าโอเคงั้นงั้นขอพูดวันนี้ดีกว่าอ่านะก็วันนี้ก็จะแจ้งแถลงไขนี่แหละว่าช่องเราอะไม่ผ่าน <laughs> ดิฉันยืนยันตัวตนไม่ผ่านค่ะสงสัยสวยเกินไป <laughs> YouTube YouTube รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็โอเคอ่ายืนยันไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ยังทำช่อง fifty with Meow ต่อแล้วก็มีสาระดีๆบ้างไร้สาระบ้างมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเหมือนเดิมค่ะวันนี้มาประมาณนี้แหละค่ะมา คือแบบว่า ทำคลิปสั้นๆบ้างเหอะเหมียวปกติถ้าถ้าเราพูดแล้วเราก็จะพูดแบบ คืนเหมือนน้ำไหลไฟดับหยุดลงยาก <laughs> โอเคคิดถึงเพื่อนๆนะแหมไม่ได้เจอแบบเมื่อวานนี้ควรจะได้เจอนะวันนี้เออนั่นแหละวันนี้วันนี้ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์อะไรใครเลยเพราะว่าเมื่อเช้ายุ่งอ่ามีเผอิญมีเพื่อนมีเพื่อนอ่าจากต่างจังหวัดมาหาเนาะก็เลยอ่าไปเจอเพื่อนเจออะไรกลับมาก็เลยมาอัดคลิปก็โอเคเจอกันคลิปต่อไปเหมือนเดิมวันวันอาทิตย์เอ่อวันอาทิตย์เจอกันอ่าไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรเหมือนกันเหมือน ไม่แน่ใจว่าจะคุยเรื่องอะไรนะเออก็เดี๋ยวยังไงลองติดตามวันอาทิตย์เอ้ยวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ กดติดตามนะหรือยังไม่ได้กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกดด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะพลาดเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเอ่อ Facebook เขาจะเหมือน โปรโมทช่องให้เราหรือเปล่าเนาะมันสร้างไม่เออมันสร้างรายได้ไม่ได้แล้วเออโอเคก็เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะมีความสุขทุกๆคนค่ะบายบาย